ทิติพรเหล่าโพเคน
Diamond said invisible. Nigga, I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I could never miss a hoe.
สาวๆนะฮะทีมใครเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือแล้วเชียร์ได้นะครับ ยกขึ้นเชียร์เลยนะฮะ
Dick, tell him give me one minute.
แฟลชโทรศัพท์มือถือเอาให้ยกเอาให้ยก
Ayy, Macarena,
โอ้โห ลดลงไป เจ็ดจุดหก นะครับ มวลไขมันที่ลดลง สามสิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์
Ayy,
ท่านต่อไปนะครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณ
Bitches wanna
นัทวีซิริโท
dance on the gram, tell her shake some. I ain't even gon' lie, I'ma eat the choncha. Yeah, and I like it when she got the toes out.
กองเชียร์ส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โห
She a rock star, rock star, no doubt.
นี่
I'm the fire to
ธรรมดาซะที่ไหนนะฮะลดลงไป เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ มวลไขมันที่ลดลง สามสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
I'ma sip, I'ma clip, I'ma dip, then I'm out.
ท่านต่อไปนะครับคุณธินกรโกสัย
Bitches on my dick, tell them give me one minute. Ayy, Macarena.
ถอดไม่ถอดถอดไม่ถอด โอ้โห เสียงกรี๊ดลั่นจริงๆ ลงไป สิบหกจุดหก กิโลนะครับมวลไขมันลดลงไป สี่สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ท่านต่อไปนะครับคุณแทนช่วย นะฮะ โอ้โห กรี๊ดให้มันดังหน่อยได้ไหม โอ้โห ลงไป ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลกรัม มวลไขมันที่ลดลง สี่สิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห และหนึ่งเดียวที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ คุณประภัสสรแท่นทอง ลดลงไป สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัมนะฮะ มวลไขมันที่ลดลง สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หมดนะฮะท่านต่อไป คุณเทิดเกียรติไกรสุวรรณ โอ้โห ลดลงไป สิบแปดจุดสี่ กิโลกรัม มวลไขมันลดลงไป สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณธราดลขัดเงางาม โอ้โห สาวๆน้ำหม กระจายแล้วนะฮะ โอ้โห ลดลงไป เก้าจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ มวลไขมันลดลงไป สามสิบสองจุดแปดหกเปอร์
Yeah, my girl not swallow nothing.
เซ็นต์
Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer.
สุดยอดไหมฮะ และผู้ เข้ารอบคนต่อ
Word to John Galliano, he popping like Valentino.
ไปนะครับ ถอดไม่ ถอดดีฮะ
You know, I'm that bitch, he know, he know. How your boy face that you don't get biz for that.
โอ้โห
Them got the good gear, we don't get glimpse for that.
อยากถอดโชว์เหมือน กัน เอาละ
Gang still out, we don't get mixed for that.
พบ กับ ผู้เข้ารอบทั้งหมดเล
I, I gave these bitches two years, now your time's up.
ย
Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm, I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts.
ว้า ว ว้าว อ่ะโพสท่าให้หล่อที่สุดนะฮะ เอาให้หล่อและเท่ที่สุดนะครับ เอาเสียงกรี๊ดนะฮะ เชียร์เบอร์ไหนกรี๊ดฮะ อ่า นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้ารอบทั้งหมดนะครับ ยินดีด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ มา เราขอคุยด้วยหน่อย เราขอคุยด้วยหน่อยนะฮะ แต่ละคนไม่ธรรมดา อ่ะ เอาเริ่มจากหมายเลขแรกก่อนนะฮะ อ่ะ แนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับผม อ่ะผมเดฟนะครับ อภิวัตศิลาครับผม
ฮะ ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในตัวของเดฟ หลังจากที่น้ำหนักลดลงไปบ้างที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะฮะ ซิปเนี่ย อะไรเปลี่ยนบ้าง
จะบอกว่าสาวติดตึมเลยครับผม
โอ้โห สาวติดตึม
ติดเงินนะครับผม
ติดเงิน ไซส์เปลี่ยนไหม
ไซส์เปลี่ยนครับผม เอวลงไป ห้า นิ้วครับ
โอ้ลงไปห้านิ้วเลยนะฮะ ไซส์เปลี่ยน ไซส์เสื้อละฮะ
อ่าละไว้ในฐานที่เข้าใจกันครับ
ฮะแล้วแฟนสาวๆเขาบอกไหมว่า โอ้โห ตัวตัวเองอ่ะเล็กลงอ่ะ เขารู้สึกว่ากอดแล้วทำไมตัวตัวเองเล็กจังเลยอ่ะ
มีบ้างครับผม
มีบ้าง ตัวเล็กแต่จะมีบางส่วนใหญ่ขึ้นนะครับ จะบอกให้ หัวเข่า เฮ้ยจริงๆ อ่ะ เรารับสารภาพกันเลยผู้ชายนะ ถ้าช่วงไม่ดูแลร่างกายเนี่ย มันจะไม่ค่อยขึ้น จริงไม่จริง ช่วงไหนเราอ้วน ใครมีผัวอ้วนเนี่ยผัวไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม บอกเลยใช่ไหมฮะ ใครมีแบบผัวแบบร่างกายอ่อนแอน้ำหนักเยอะอะสะกิดแล้วสะกิดอีกแม่งไม่ขึ้นสักที แต่บุคคลเหล่านี้ปกติผู้ชายจะขึ้นตอนเช้าใช่ไหม แต่ถ้าลดน้ำหนักใช้ผลิตภัณฑ์ซิปแล้ว มันจะมาเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน เถียงไหม ไม่เถียง เถียงไหมฮะพี่ ไม่เถียงเหมือนกัน อะไรเปลี่ยนไปบ้างฮะ
สวัสดีครับ ใบบอลงานเจริญคุณนะครับทีมบอสปันครับ
ครับ ฮะ
ก็ตอนเข้าโปรเจกต์นะครับ เอวสามสิบแปด
ครับ
ตอนนี้เหลือเอวสามสิบสองครับ
โอ้โห ไซส์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยครับ แล้วก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกว่าก็คือว่าบอลน่ะก่อนหน้านี้สุขภาพอะครับตรง body shape อะค่อนไปทางมีไขมันในหลอดเลือดเส้นแดงอะครับ
ครับ
แล้วตอนพอหลังจากจบโครงการ สอง เดือนนะครับ กราฟพุ่งเป็นแบบขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาอยู่ในฝั่งแบบเลือดแบบใสสะอาดสุขภาพดีเลยครับ
โอ้โห น่าทึ่งไหมฮะ น่าทึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะ ครับ คุณอะไรนะฮะ
กิฟต์ครับ
คุณกิฟต์นะฮะ
ทิติพรออกกิจ ครับ
คุณคุณกิฟต์มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
เปลี่ยนไปหมดทั้งตัวเลยครับ
เดี๋ยวนะฮะ ผมแยกคุณกิฟต์ไม่ออกว่า ผมเมื่อกี้ผมก็เล่นไปทั้งหมดเลยนะฮะว่าขึ้น คุณคุณคุณกิฟต์ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ
ขึ้น
ขึ้นขึ้นใช่ไหมฮะ คือขึ้นอารมณ์ขึ้นอย่างมีความสุข
ขึ้นอย่างมีความสุข
อารมณ์ขึ้นอย่างมีความสุข อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างฮะ
ก็เปลี่ยนหมดเลยครับเอวจากสามสิบห้าเหลือประมาณสามสิบเอ็ด
โอ้
ทุกอย่างบางไปหมดเลย
ฮะ ไขมันหายไปเยอะไหมฮะ
ไขมันหายไป ประมาณ เหลือประมาณสิบหกโลครับจากสามสิบสาม
โอ้โห แล้วสุขภาพเราฮะ โดยรวม
สุขภาพดีขึ้นขึ้นบันไดไม่ค่อยเหนื่อยครับแล้วก็เหมือนออกกำลังกายได้เยอะขึ้น
ฮะ อืม
ทำอะไรหลายอย่างแล้วแบบไม่ค่อยเหนื่อย
ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วไม่ค่อยเหนื่อย ให้พวกคุณไปจินตนาการเอาเองนะครับ คนนี้ไม่เหนื่อย แต่คู่อะเหนื่อย พอสักทีเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่
สวัสดีครับชื่อต๊อกครับ
พี่ต๊อกนะฮะ เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปน้ำหนักจากสี่สามเหลือสามสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักไขมัน
น้ำน้ำหนักตัวครับ
น้ำหนักตัว สี่สิบสาม พี่หนัก สี่สิบสาม เองเหรอ
เอ้ยห้าสิบสอง
โอ้ตกใจ ถ้าพี่หนัก
ครับ
ห้าสิบสาม เดี๋ยวผมก็หนัก ยี่สิบห้า แล้วพี่
สองเป็นสี่สิบเจ็ด
อ๋อ ก็คือน้ำหนักลดลงไปเยอะ ปริมาณไขมันก็ลดลงไป
จ้ะ
ความเปลี่ยนแปลงที่พี่ต๊อกเห็นชัดที่สุด
คือ ร่างกายทำอะไรแลคล่องแคล่วขึ้นเยอะไม่ไม่โอ้ยเหนื่อยไม่ไม่มีโอ้ยเหนื่อยไม่แล้วหายหมด
ฮะ เออไม่เหนื่อย
ไม่เลย
เออเออเออไม่เหนื่อย
คล่องแคล่วว่องไวตลอดเวลาทำอะไรปราดเปรียวขึ้นเยอะ
เอองั้นไหนๆพี่ก็มาทางด้านปราดเปรียวละ
จ้ะ
ผมถามต่อขยี้ต่อเลยนะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
อย่างที่ผมพูดไหมครับว่าจากที่เราเคยแบบอ้วนๆแล้วมันแบบไม่ค่อยมา
ครับ
นกเขามันไม่ค่อยก
ครับ
เท่าไหร่อ่ะมันกลับมามีแบบความชุ่ม
ตลอดครับ
ตลอด ตอนนึกว่ามาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอีตานี่มาตลอดที่ยืนอยู่ก็มาแล้ว ที่ยืนอยู่ก็มาแล้ว พี่ฮะ มันมาจริงๆเลยครับ
ตอนนี้นอนหลับครับ
<laughs> พี่จะมาขึ้นมั่วๆซั่วๆในงาน ไอ อี ไม่ได้นะครับ ให้จบงานก่อนนะพี่นะแต่โดยรวมแล้วแข็งแรงขึ้นมีความสุขขึ้นนะฮะอายุเท่าไหร่นะครับ พี่อายุเท่าไหร่
เอาจริงๆเหรอเอาสิ
เอาจริงเอาจริงๆนี่แหละ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดยังสามารถลดน้ำหนักได้และปังได้ขนาดนี้ใครๆก็ทำได้นะครับขอบคุณนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อป๊อปครับ ทีมบอสโซดาป๊อปครับ
อ่ะคุณป๊อกนะฮะ
ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ก็รูปร่างครับทำอะไรคือได้หมดนะครับตอนนี้
ได้หมดเลยเหรอ
ครับผม
เป็นคนได้หมด
ใช่
ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ
ครับ
น้ำหนักหายไปเยอะไหม
น้ำหนักคือห้าแปดสิบห้าจุดเจ็ดครับ
ฮะ
ลดมาได้หกสิบเก้าจุดเก้าครับ
โอ้ไซส์เสื้อเปลี่ยนหมดเลย
ครับผมจากไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ
ฮะ
เหลือประมาณ บางตัวก็ใส่ไซส์ S ครับ ไซส์ M
ไซส์ S ด้วย
ครับ
กล้ามนงกล้ามเนื้อเริ่มมาแล้ว
ตอนนี้ก็ไซส์ S ครับ ครับ ตอนนี้ก็เสื้อไซส์ S อยู่ครับ
คนใกล้ตัวเขาทักเราไหมว่าหล่อขึ้น
ก็มีบ้าง
ฮะ
ครับ
ทุกอย่างปังหมด
ครับผม
เป็นเหมือนพี่ต่อเขาไหมตลอดเวลาไหม
ผมเหนือกว่านิดนึงครับ
<laughs> บอกแล้วว่าใช้ผลิตภัณฑ์ซิปดีทั้งตัว ไม่ใช่ธรรมดานะฮะอูท่านนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆเรียกว่าเหมือนเอามีดเฉือนออกเลยนะฮะ พี่หายไปเท่าไหร่นะ
เอ่อยี่สิบห้ากิโลครับผม
ยี่สิบห้า
ครับ
นะฮะแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบสามารถลดได้ขนาดนี้ทั้งปริมาณไขมันไซส์เซยเสื้อหน้าตาเปลี่ยนไปเลย เรามีแรงบันดาลใจอะไรฮะ
ก็สุขภาพเป็นหลัก
ครับ
ครับผมสุขภาพสำคัญมากเพราะว่า อ้วนมานี่เราทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลย
ฮะ
แล้วก็ยังไม่พอทำให้เรารู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา
อ่ะ ฮะ
ใช่ครับผม
ตอนที่อ้วนนี่เหนื่อยยังไงบ้างฮะเอาไมค์ใกล้ๆเลยฮะ
ตอนนี้ เหนื่อยชนิดแบบเรายกของนิดนึงเราเดินขึ้นบันไดหน่อยนึงก็เราก็รู้สึกว่าหอบแล้ว
ครับ
เราจะหายใจไม่ทันอย่างเนี้ย
ฮะ
ก็ ตอนนี้ก็คือลดลงไป ยี่สิบห้ากิโลเนี่ยรู้สึกเบาโตขึ้นเยอะมากแล้วก็เราก็แบบวิ่งออกกำลังกายได้เป็นชั่วโมงอย่างเนี้ย
อืม ครับ ฮะ
เปลี่ยนแปลงไปเหมือนคนละคนเลยครับผม
อืมสุขภาพแข็งแรงขึ้นมีโรคประจำตัวไหมฮะตอนที่เราอ้วน
ครับผม มีไหมก็ไปตรวจมานี่ก็ความดันเริ่มมาแล้ว
ครับ
ครับผมไขมันก็เยอะ
ฮะ
เยอะมากหมอบอกว่าคุณต้องลดแล้วนะครับ
ฮะ
ถ้าคุณไม่ลดคุณก็จะไม่เหลือนะครับผม
อืม
ครับ
คือตอนนี้เหลือแล้วแล้วหล่อด้วยหล่อไม่หล่อฮะ
ใช่
โสดไหมครับ
<laughs> ไม่ครับผม
นี่นี่สาวๆเขาถามมาโสดไม่โสดฮะ
ไม่ครับผม
ไม่นะครับพวกมึงกลับบ้านไปเลยนะครับ นะฮะหลายหลายคนกำลังทัวร์กำลังจะมาทัวร์คว่ำ นึกออกไหมฮะทัวร์กำลังจะลงพี่เขามาถึงปุ๊บกูมีเมียแล้วทัวร์คว่ำเลย นะฮะเป็นยังไงฮะแล้วแล้วประสิทธิภาพความปึงปึง
ครับ ก็ดีขึ้นเยอะครับผม
ดีขึ้นเยอะก่อนหน้านั้นเอาเอาพูดแบบเปิดเปิดอกด้วยไม่มีใครหรอกคนเยอะแยะอย่าไปอาย
ครับ
นะฮะคนเยอะแยะไม่ต้องไปอาย ก่อนหน้านั้นคือมันไม่ค่อยใช่ไหมภรรยงภรรยาแตะเตอะมันก็ไม่ค่อยรู้สึก
ใช่ครับผมแน่นอนแน่นอน
แต่ตอนนี้แตะนิดนึงเนี่ย
ตอนนี้วันละเกือบ หลายหลายรอบนะพี่
<laughs> โอ้ยขนลุกเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ตอนตอนอ้วนนะทั้งเดือนน่ะมันไม่มีเลย
เออ
ออกไปปุ๊บมา
ผอมไปปุ๊บมามามา หลายคนข้างหน้าบอกอยากเกิดเป็นเมียพี่เขา <laughs> มโนไปเองนะครับชาตินี้ไม่ได้แล้วมีคู่ครองแล้วนะฮะขอบคุณนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนี่ผู้หญิงคนเดียวที่ผ่านการเข้ารอบมา ก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงฮะเราเนี่ย
สวัสดีค่ะ อาจารย์พัดค่ะ ทีมบอสสวยบอสบินค่ะ
ฮะ
ขอเสียงหน่อยค่ะบอสสวยบอสบินตรงไหนบ้าง
ฮะ ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงฮะ
ก็ก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็เอ่อเขาจะเรียกว่าผีเสื้อสมุทรค่ะ
ฮะ
ค่ะ ก็
ตบปากมันเลยใครเรียก
แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆอะค่ะ
ฮะลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วอะเอ่อลดมาแล้วอะสี่สี่เดือนน่ะสิบแปดโล
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาแข่งเนี่ย ก็คือมีผลิตภัณฑ์มาช่วยค่ะ ก็ลดลงไปอีกสิบสองโล
โอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องใช้คำนี้นะไม่ได้บูลลี่นะเป็นตุ่มแดงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ใหญ่ๆอ่ะนี่คือเฉือนออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยคือมีโรคประจำตัวก็คือเป็นเป็นเลยนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นพาหะเป็นทาลัสซีเมีย
ฮะ ครับ
ค่ะ ก็คือถ้าออกกำลังกายมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันจะต้องให้เลือดอะค่ะ มัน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 ออกมากไม่ได้นะก็คือใช้เดินเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม ครับ
ทีเนี้ยเอ่อแล้วก็ที่ที่ที่กล้ามเนื้อที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นเพราะว่าซิเว
ครับ
ค่ะล้วนๆเลย เพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืออาหารใช่ไหมคะยี่สิบคือ
ฮะ การออกกำลังกาย
การออกกำลังกาย
ฮะ เหรอฮะ
ที่เออไม่ใช่
ฮะ
แปดสิบอาหาร
อ่ะก็แปดสิบอาหารก็พูดถูกแล้วไง เนาะงงเอ๊ะตกลงเมื่อกี้พูดแปดสิบอะไร
เจอเจอคนหน้าตาดีแล้วตื่นเต้น
อ่ะอ่ะแปดสิบอาหารถูกแล้ว อ่ะ
ค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายยี่สิบใช่ไหมคะ
อ่า
ทีเนี้ยเอ่อตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายคือมาจากผลิตภัณฑ์ล้วนๆเลย
ฮะ โอ้โห
ค่ะ
และสุขภาพมันเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็ตอนแรกเนี่ยถ้าถ้าเวลาขึ้นไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ชั้นสามหรืออะไรเงี้ย เดินขึ้นไปชั้นสามเนี่ยคือเหนื่อยแล้วหอบ
ผมเห็นเธอนั่งอยู่ตรงบันไดประจำ นะฮะคือคานคานขึ้นไปไม่ไหวบันไดเราก็สูงสูงเนาะ
ใช่
นะฮะขึ้นไปแล้วก็พักนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนประมาณว่าแก้เขินด้วยการถ่ายเซลฟี่ไม่ใช่หรอกกูเมื่อย กูเมื่อย
ใช่ มันจะเหนื่อยแล้วมันจะหอบค่ะ มันมันเหนื่อยง่ายแต่แต่ว่าพอหลังจากที่ลดน้ำหนักเนี่ยก็เอ่อชิลเลยค่ะตอนนี้
เออ ฮะ ฮะ ตอนนี้สามารถที่จะปีนกำแพงออฟฟิศจากด้านนอกเข้าข้างชั้นสามได้เลย นะฮะ
ค่ะ
คือไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
สุขภาพดีขึ้นมากขอให้สุขภาพดีนะครับอ่าท่านนี้นะฮะอีกท่านหนึ่งนะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อเกิดครับเกิดเกียรติกายสุวรรณนะครับ
ครับทีมใครฮะ ทีมใครวะ
ที ทีมแม่พอดีแม่ลากมา
อ๋อทีมแม่แม่ลากมา แล้วแม่ลากมานี่ถือว่า ให้คุณงามความดีกับแม่ไหม
ใช่ครับรักแม่ที่สุด
รักแม่ที่สุดเห็นไหมแม่ปรารถนาดีสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกคือลูกกูมันอ้วนไปละ ลากมาลดหน่อยก็แล้วกันลดไปเยอะไหม
สิบแปดจุดหนึ่งโลครับ
สิบแปดโอ้ ก่อนหน้านั้นอ้วนเนี่ยไม่ค่อยมีสาวๆมามองใช่ไหม
เอ่อตอนอ้วนมีแฟนพอผอมปุ๊บโสดเลยครับ
<laughs> ตอนอ้วนมีแฟนตอนผอมปุ๊บโสดเลยโสดเพื่อที่จะให้ทัวร์ลงไงแล้วเลือกเอานะฮะว่าจะเอาอะไรยังไงอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ก็เขาพูดไปหมดแล้วครับ
ฮะเอาเอาเรื่องของแกนะฮะเรื่องของคนอื่นคือเรื่องของคนอื่นเอาเรื่องแกนี่แหละนะฮะ
เอ่อ
นะฮะ
ก็ รูปร่างครับ
เออพุงพุงลดไหม
ก็ ลดครับ
ไอ้นั่นลดไหม
อันนั้นไม่นะ
ถามขา
อ๋อที่นี่
ต้นขาเนี่ยลดไหม
อ๋อลดลดครับลดลด
อ่าลดใช่ไหมฮะ กระชับสัดส่วนไหม
กระชับมากเลยครับ
แล้วการเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีไหม
ไม่ค่อยมีเพราะเมื่อก่อนนี่ออกกำลังกายแค่วิ่งสองก้าวก็เหนื่อยแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ได้สามแล้ว
ตอนนี้ได้สามแล้ว <laughs> ต่อไปจะได้สี่นะฮะ แล้วก็จะอยู่ที่เลขสี่ตลอดมันจะสี่รัวๆสี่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 แบบรัวๆนะฮะ เอาแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ครับชอบครับ
เอาแบบนั้นนะฮะกูไม่คุยกับมึงละ ปวดหัว พี่ครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ เนมจากจังหวัดน่านทีมบอสปันครับผม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังไงฮะเรามีปัญหาสุขภาพหรือรูปร่างมันเป็นยังไง
ก่อนหน้านั้นก็อ้วนครับ
ครับ
ครับ
อ้วนก็คือจากการกินการดื่ม
ใช่ครับ เป็นสายปาร์ตี้ฮะ
นะฮะ สายปาร์ตี้เหล้าเบียร์กับแก้ม
กิน ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> ครับ
แนวนั้น แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะผอมได้
ไม่คิดครับ
ฮะ
สิบกว่าปีมานี่อ้วนตลอดเลยครับ
ครับและพอเราได้ร่างกายเหมือนสมัยที่เราเป็นวัยอ้อๆเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่เราชื่นใจกับร่างกายของเรามากที่สุดคืออะไร
มัน มันได้ความแข็งครับ
ได้ความแข็งด้วยเว้ย ใช้ซิปเนี่ยมันดีเนาะที่จริงทุกคนเนี่ยเอาไปสามารถที่จะไปทำการตลาดได้เนี่ยมันชูเรื่องการแข็งได้ดีมากนะครับ แล้วผู้ชายมีปัญหาเรื่องนี้ยิ่งผู้ชายอ้วนเนี่ยมันไม่ค่อยขยับจริงๆตอนนั้นไม่ค่อยขยับเลยฮะ
เอ่อตอนนั้นไม่ค่อยขยับ แต่ตอนนี้ได้กล้ามเนื้อที่แข็งขึ้นครับ
อ๋อ
<laughs>
ฮะและอย่างอื่นนะครับอย่างอื่น
อย่างอื่นก็ได้สุขภาพที่ดีครับ แล้วก็เราได้ความเป็น ความเป็นหนุ่มขึ้นมาครับ หน้าดูเด็กลงครับผม
อืมเด็กไหมฮะ เด็กนะครับขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้ารอบทั้งหมดด้วย โพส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 เดี๋ยวจะประกาศนะครับโพสเอาแบบเท่ๆนะฮะ